สวัสดีครับ พบกันในเกม Pocket Monster หรือว่าเกมโปเกมอนนั่นเอง ก็ตอนนี้นะครับผมเล่นอยู่ในเขาเรียกว่าอะไร Emulator ของ Boy Advance นะครับ เรียก Emulator แล้วเนาะ ก็ทุกคนรู้จักโปเกมอนกันหรือเปล่า ก็เป็นเขาเรียกว่า Monster มันจะมีหลากหลายชนิดนะ ผมไม่รู้ว่าน้องๆรู้จักหรือเปล่านะครับ นี่โปเกมอนที่ผมเล่นตอนนี้ก็คือ FireRed Version นะ เป็นภาคแรกเลยมั้ง เราไปลองเล่นกัน ก็อันนี้ผมเล่นไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยเลยนะครับ ก็อาจจะมีพูดผิดไปบ้างก็ อย่าใส่ใจนะ นี่ก็นี่นะครับ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ เป็นการสอนอะไรต่างๆนั่นแหละ ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ <laughs> คนนี้ครับเป็นด็อกเตอร์ที่ให้โปเกมอนเรานะครับ นี่เขาบอกว่าฉันชื่อออคิด แล้วรู้จักโปเกมอนหรือเปล่านี่ โปเกมอนก็คือหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งจะมีอยู่ทั่วประเทศ ของเขตต่างๆในเกม ก่อนอื่นนะครับเขาก็จะให้เราเลือกว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ ซึ่งผมก็ต้องแน่นอนครับทุกคนก็จะรู้ว่าผมเป็นผู้หญิงนะ เราเล่นผู้ชายไป นี่คือตัวเอกของเรานะครับ นี่ตั้งชื่อได้ด้วยนะ ชื่อของผมก็คือนนแนวนั่นเอง นนแนวนนแนวนะ ได้ยินเสียงแมวหรือเปล่า E A W โอเค โอเคครับ ตั้งชื่อเราเสร็จแล้วก็คู่แข่งของเรานะครับ เขาบอกว่าเป็นหลานของด็อกเตอร์เมื่อกี้แหละ นี่เราตั้งว่าชื่อกรีนนะครับ ให้ชื่อเหมือนในการ์ตูนเลยแล้วกัน เริ่มเกมเราก็จะอยู่ที่บ้านของเราเอง นี่ห้องนอนของเรานะ เกมนี้ก็ใช้คีย์บอร์ดอย่างเดียวเลยนะ ลงมาจากชั้น2ครับ คุยกับแม่ก่อน เพื่ออะไรก็ไม่รู้ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว บางครั้งอาจจะเดินผิดพลาดไปก็ ช่างมันเถอะเนาะ โอเค เขาบอกว่า hey wait don't go out อย่าเพิ่งออกไป ก็มานี่ก่อน เดี๋ยวฉันมีอะไรจะให้นะ โอเค เขาบอกว่า นี่หลานฉันเอง จะให้โปเกมอนคนละตัวนะ ซึ่งให้เราเลือกก่อนนะครับ กรีนก็บอกว่าไม่โอเค อันนี้คือธาตุพืช ฟูชิกิดานิ ธาตุน้ำ ซีนิกามิ แล้วก็ธาตุไฟนะครับ ฮิโตคางิ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะชอบตัวนี้ใช่ไหม แต่ไม่ครับ ผมจะเอาเซนิกามิครับ ธาตุน้ำ เพราะว่าชอบเต่า ไหม ไม่ใช่หรอก มันน่ารักแค่นั้นเอง เราสามารถตั้งชื่อได้ด้วยนะ เกเป็นเพศผู้ใช่ไหม ก็จะตั้งว่า ช่างเถอะไม่ตั้งดีกว่า โอเค กีเลือกทีหลังใช่ไหมครับ นี่ กีเลือกไปแล้ว เพราะงั้นเสร็จธุระแล้วก็ไป แต่เดี๋ยวก่อนครับ ในเมื่อเขาเคืองเนาะ เพราะว่าเราได้เลือกก่อนใช่ไหม เขาก็จะ ขอท้าสู้กับเรา ถือเป็นการสอนเราด้วยแหละ ก็เป็นการ battle คนละรอบนะครับ หลอดเลือดก็จะอยู่ตรงนั้น ซึ่งเลือดเรามีแค่ 20 เอง โอเค ตีไปแล้ว ต่อไปก็เป็นตาของเขา โอเค ผมขออนุญาตเพิ่มความเร็วนะครับ ผมกด spacebar นะ มันจะแบบว่าเร็วอะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ นี่เราได้ EXP แล้ว เลเวล 6 แล้ว นี่เห็นไหม ก็ถ้าโปเกมอนเราเลเวลสูงๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ พัฒนาร่างเป็นร่าง 2 หรือว่าร่าง 3 แล้วแต่ชนิดนั้นๆด้วยนะ บางตัวก็ไม่มีร่างด้วยนะ เราก็ได้เงินด้วยนะเนี่ย โอเค ในเมื่อเราได้โปเกมอนตัวแรกของเรามาแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะออกโลกกว้างแล้ว น้องนี่ก็จะบอกว่าลุกลุก ลุกก่อนฉันจะนั่งอะไรอะ ซึ่ง อ๋อ เขาแนะนำวิธีการเล่นนะครับ นี่ ทุกคนเห็นโพรงหญ้านี่ไหม โพรงหญ้า ก็คือมีโปเกมอนอยู่ในนี้นะ เป็นโปเกมอนป่า นี่ผมจำได้ว่าลุงคนเนี้ย เขาจะให้ potion ใช่ไหม potion ก็คือยานะครับ สำหรับเพิ่มเลือดให้โปเกมอนของเรา ตอนที่เราต่อสู้นะ โอเค อู้ เราผ่านมา2กองแล้วก็ยังไม่เจอโปเกมอนป่าแฮะ โอเค เจอแล้วครับ นี่ โปเกมอนป่าก็จะมีแตกต่างกันไปตามแต่ละที่นะ อย่างตอนนี้เราเจอรัตตาต้าใช่ไหม ภาษาญี่ปุ่นก็จะโครัตต้ามั้ง ชื่อในญี่ปุ่น โอเค โอ้ อ๋อ เจออีกแล้ว โอเคครับ อันนี้ พีเจียสใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าโปเกมอนเยอะมาก ซึ่ง เมื่อก่อนผมจำได้อยู่นะ นี่เราได้ท่าใหม่มาด้วยท่า บับเบิล เป็นพ่นฟองสบู่ บางครั้งผมก็จะกดเร็วหน่อยนะ เสียงดนตรีมันก็จะแปลกๆ ตรงนี้ครับ บ้านแดงๆนี่จะเป็น เขาเรียกว่าสถานพยาบาลเนาะ โปเกมอนเซ็นเตอร์ แล้วก็สีฟ้าๆตรงนี้ คือโปเกมอน มาร์ทใช่ไหม เอาไว้ซื้อของอ่ะ เขาก็จะแนะนำเรานะ โอเค ซึ่ง ภารกิจนะครับ ด็อกเตอร์คนเมื่อกี้เขาเรียกว่า เขาชื่อว่าด็อกเตอร์ออคิดเนาะ ออคิดบอกว่าให้เอาของเนี่ยมาส่งที่นี่ เอ๊ะ ผมไม่แน่ใจว่าให้ส่งหรือว่าให้มารับของที่นี่ แล้วเราก็ต้องกลับไปนะครับ ซึ่ง ขอแนะนำสถานที่ก่อนแล้วกัน ยังไม่กลับนะ ตืดตืดตืด นี่โปเกมอนปลาโปเกมอนปลาโปเกมอนปลานี่เห็นไหมก็แต่ละที่จะแตกต่างกันนะครับ ตี ขอเพิ่มความเร็วเลยนะ เสียงเพลงมันอาจจะแปลกๆหน่อย โอเคงั้นเดี๋ยวเรา ไปส่งจดหมายแล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่าคือจดหมายหรือเปล่า เดี๋ยวผมเพิ่มไปดูนะนี่ เมื่อกี้ที่ได้ potion มาใช่ไหมนี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนมันม่วงเหรอ อะไรไม่รู้ อ้าวทำไมเลือดเต็มล่ะ อุตส่าห์จะโชว์สักหน่อย โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเร่งความเร็วกันเลย ผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบดูเกมนี้หรือเปล่านะ แต่ก็แค่อยากเล่นให้ดูเฉย นี่เขาก็จะภารกิจของเกมนี้นะครับ ก็คือการ เก็บรวบรวมสายพันธุ์ของโปเกมอน เมื่อเราช่วยด็อกเตอร์คนนี้ หาสายพันธุ์ใหม่ๆของโปเกมอน อะไรก็ไม่รู้ว่าพูดเยอะมากเลย แล้วก็ สำหรับเราเนาะ ความต้องการความเป้าหมายของเราก็คือการเป็น แชมเปี้ยน ก็คือสู้กับหัวหน้าแต่ละเมือง เขาเรียกว่าหัวหน้ายิมนะ โอ้เจออีกแล้วอ้อย ในฉากต่อสู้ผมจะขอเร็วเลยนะครับ เพราะว่าเป็นวัยรุ่นใจร้อนนะครับ เมื่อกี้เราเสียเลือดปะช่างมันเถอะเนาะ นี่เขาบอกว่าอะไร Well now I have my coffee อะไรไม่รู้ ก็คือเขาจะสอน วิธีจับโปเกมอนเอง เพราะเราเพิ่งได้Monster Ball มา เราสามารถจับโปเกมอนได้นะ ซึ่งทีมของเราเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไป ดูกันว่าเราควรจะจับตัวไหนดี เดี๋ยวขอเพิ่มความเร็วหน่อยนะครับ นี่เป็นการสอน โอเค ซึ่งผมรู้อยู่แล้วเนี่ย เขาจะไม่รู้ โอเค ลงยิมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราลองไปดูนะ เขาบอกว่าไม่อยู่นะครับ ประตูล็อก แสดงว่ายังไม่ใช่ยิมนี้นะครับ ที่เราจะ ไปจัดการ ซึ่งโปเกมอนเรายังด็อกดอยอยู่อ่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราหาเพื่อนร่วมทีมดีกว่า ทุกคน อยากให้ผมจับตัวอะไรอ่ะ นี่เวล8แล้ว อ๋อ ก็นี่นะครับ โปเกเด็กนะครับ ก็คือ ที่ที่เราจะเห็นอะไรต่างๆ นี่ เห็นได้จากการเจอโปเกมอนปลาเจอจากการต่อสู้กับคนอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งเราเจอไม่เยอะเลย ไม่เป็นไร ไปตามล่าหาโปเกมอนตัวใหม่ดีกว่า คนนี้สู้ไหมอ่ะ ก็ตามทางก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เทรนเนอร์ เทรนเนอร์โปเกมอนนะครับ ก็ไว้ต่อสู้กับเรา โอ้ ตัวนี้น่ากลัวนะ เพราะว่าเป็น แมลงมีพิษนะครับ นั่นไงเห็นไหม เราติดแล้ว เขาเรียกว่าอะไร poison เหรอ โอเค ตอนเราเดินนะครับ ก็จะติดพิษแบบนี้ เลือดเราก็จะหมด ซึ่งหากโปเกมอนในตัวของเรานะครับ ตายใช่ไหมนี่เห็นไหม เต่าผมตายแล้ว โถ ผมก็จะต้องกลับไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ล่าสุดที่ผมเคยไปรักษา แถมผมยังเสียตังค์อีก 64 บาท แย่เลย เขาบอกว่าอย่าทำอีกนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็แย่เลยอ่ะ เจอแมลงมีพิษอ่ะ โอเค ผมจะเพิ่มความเร็วเป็นครั้งคราว อย่าเพิ่งว่ากันนะ นี่ครับ เราต้องออกจากป่านี้เพื่อไปเมืองถัดไปให้ได้ ซึ่งก็ถ้าใครไม่รู้ว่าไปยังไงก็เดินไปเรื่อยๆเลยครับ นี่เป็นแมลงแต่แพ้น้ำนะครับนี่ เดินไปมั่วๆนั่นแหละ เดี๋ยวก็เจอทางออก ถ้าเจอแล้วเราไม่อยากสู้เราก็กดหนีได้นะครับ ในกรณีที่เลือดเราเยอะกว่านะ หมายถึงเวลด้วย บางครั้งก็หนีไม่ได้นะ อาจจะตุยเย่ก็ได้ เวล9แล้ว แถวนี้รู้สึกว่าจะยังไม่มี monster ที่ผมชอบอ่ะ งั้นก็ไปกันก่อนนะ ยังไม่จับแล้วกัน นี่ก็จะมีบอลด้วยนะ นี่มาเก็บของต่างๆ คุณพี่สู้เปล่า ไม่สู้แฮะ แถวนี้ยังไม่มีตัวที่ชอบ เอ้ย ผมจำได้ว่าคนนี้เป็นเทรนเนอร์นะ ซึ่งผมยังไม่พร้อมอ่ะ เพราะผมมีตัวเดียว ถ้าสมมุติว่าเขามีโปเกมอนที่มีพิษอ่ะ ผมอาจจะเสียตังค์อีกแล้ว งั้นผมขอออกจากแถวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โดยที่ไม่ต้องสู้หรอก ขอออกห่างจากแถวนี้ก่อน เพราะยังไม่เจอ monster ที่ถูกใจเลย ก็ในเกมนี้ก็จะมีน้ำยาที่สามารถฉีดเพื่อไม่ให้เจอโปเกมอนได้ด้วยนะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อ โอเค ตรงนี้เราหนีไม่ได้นะครับ จำเป็นต้องสู้นะ นี่ ซึ่งก็เป็นเจ้าตัวนี้ หวังว่าเขาจะไม่ใช้พิษใส่เรานะ โอเค อ้าว นึกว่าจะชนะแล้ว โอเคครับ การต่อสู้กับคนปกติ หมายถึงสู้กับคนนะ ไม่ใช่ monster ป่าเนาะ ก็จะได้เลเวลมากกว่าปกตินะครับ ไป อ้าว ว้าว เราเจอปิกาจูด้วย แต่ว่า ผม ไม่ได้โปรดปรานปิกาจูเท่าไหร่นะ นี่ปิกาจูก็จะมี ท่าพิเศษเนาะ พอเราโจมตีเราก็จะติด stun อะ เขาเรียกว่าสายฟ้า ทำให้บางครั้งเราอาจจะปล่อย skill ไม่ได้ แย่อยู่เด้อ ได้ท่าใหม่มาด้วยแต่ เห็นแล้วไม่ค่อยดี โอเค ในบางครั้งนะครับ ก็อาจจะมีคนที่แบบสำคัญอะ เราลองคุยไปเรื่อยๆเถอะ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันแปลว่าอะไรบ้าง ก็ ลองคุยไป คุยเล่นๆ นี่เราเจอ โปเกมอนเซ็นเตอร์แล้ว โอเค ยิม ผมพูดผิด หมายถึงว่าเมืองนี้เหมือนว่าจะมียิมนะครับ เท่าที่ผมจำได้นะ อันนี้เป็นโปเกมอน เป็นหมานะ อันนี้เป็นโปเกบอลนะ เอาไว้ใช้จับ แล้วก็เป็นยา เป็น อันนี้เอาไว้ลบท่าพิษต่างๆนะครับ นี่เป็น repel หรอ ที่ว่า เดินแล้วไม่เจอ monster อ่ะ นี่ 109 นะครับ ที่จะไม่เจอ monster ป่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดู โรงยิมกัน ตรงนี้ก็จะเป็นโรงยิมนะครับ นี่ ในยิมก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค มี ลูกน้องแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวหน้าเลยนะ เขาก็จะเข้ามาคุยกับเราเลย อู้เขามีตั้ง2ตัวนะ แต่เราเป็นธาตุน้ำนะครับ เราก็ได้เปรียบเนาะ นี่เห็นไหม โอ้ เราได้เปรียบนี่อ่ะ อ้าว เกลียดแล้วล่ะทุกคน เพราะว่าธาตุหินจะแข็งแกร่งกว่าปกตินะครับ เพราะงั้นเราต้องใช้ธาตุน้ำอย่างเดียวเลยแหละ ใช้ธาตุน้ำจะ นี่ เราจะรอดนะ โอเค เกือบตาย แล้วเรามีตัวเดียวด้วยนะ ไม่งั้นแพ้แน่ๆเลย โอเค เดี๋ยวเราไปรักษาก่อนที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ รักษาครับ มีตัวเดียวครับ ผมมีตัวเดียวครับ เพราะว่ายังไม่เจอเพื่อนที่ถูกใจนะครับ ทุกคนคิดว่าผมจะสู้ไหวหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอ save ก่อนแล้วกันนะ ผมกด save ไปแล้วนะเมื่อกี้ กดแบบเนี้ย save นี่ save ไปแล้ว แต่ถ้าเราสู้ไม่ไหวเราก็กดกลับมาโหลด save นะ โอเค มาลุยกันเลย เอ้ย แต่จริงๆผมน่าจะทำให้เวลเป็น 12 ก่อนเนาะ โอเคครับ ปล่อยน้ำไปก่อนเลย โอเค โอ้ย รอด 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 ไป 12 แล้วจ้า โอ้ อันนี้เป็นตัวบอสนะครับ ก็ของหัวหน้ายิมเมื่อกี้มี 2 ตัวเนาะ อันนี้ชื่อว่าอีวาร์กแล้วกัน โอ้ เขาใช้ท่าไม่แรงเท่าไหร่ นี่ชนะแล้ว เพราะว่าเราเป็นท่าที่เราได้เปรียบนะ ก็เลยชนะ นี่เวล 13 แล้วครับ ได้ท่าใหม่ด้วย Water Gun Water Gun ก็คือปืนฉีดน้ำใช่ไหม นี่นะครับ ก็ดูทางฝั่งด้านซ้ายใช่ไหม ท่าที่มี power อะ power ก็คือพลังโจมตีเนาะ อันนี้ไม่มีพลังโจมตีนะ แต่ว่ามีเอฟเฟกต์อย่างอื่นอะไรประมาณนี้ ผมก็จะเปลี่ยนกับท่านี้นะครับ นี่เราได้ท่าใหม่มา โอเค เราได้อะไรมา นี่เราก็จะได้เข็มกลัดอันที่ 1 มาแล้ว เห็นไหม โอเค เราสู้กับยิม 1 จบแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เรามาต่อกันที่ยิมที่ 2 กัน พร้อมกับค่อยๆเดินทางไปด้วย แล้วก็หาเพื่อนใหม่ระหว่างทางไปด้วยนะ โอเค คลิปนี้ไปก่อนนะ บาย เดี๋ยวก่อนทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดตรงปุ่มนี้เลย กดเป็นกระดิ่งดิงดองไปเลยนะ <laughs> หากใครอยากสนับสนุนผมโดยตรง ก็กดเป็นสมาชิกของผมได้นะ เริ่มต้นเพียงเดือนละ 20 บาทเอง